วันนี้เราจะมาทำอาหารค่ะ เราไม่บอกนะคะว่าแขกรับเชิญคือใครทันทาดาดา นี่ค่ะ
หอมกรุ่นจากเตา
น่ากินมากเลยค่ะหอม
น่ากินไหมคะทุกคน
น่ากินไหมคะทุกคน
ฝีมือใครคะ
ฝีมือน้องพลอย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ PLOYBANGKAPI เช่นเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารค่ะ และเรามีแขกรับเชิญด้วยค่ะ แต่ตอนนี้เราไม่บอกนะคะว่าแขกรับเชิญคือใคร และเราอยู่ที่ไหน เชิญข้างในได้เลยค่ะ ทันทาดาดา นี่ค่ะคือแขกรับเชิญของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะคือแขกรับเชิญของเราชื่อว่าน้าทรายนะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารวันนี้นะคะ เมนูชื่อว่าปลาหมึกไข่เค็มค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ไม่ต้องเล่นใหญ่ค่ะ
ทำไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในกันเลยนะคะ ตามน้องพลอยมาเลยค่ะ
มา
นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ วัตถุดิบเยอะแยะมากมายค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีกล้วยนะคะ กล้วยไม่รู้ใช้ทำอะไรนะคะ บอกหน่อยได้ไหมคะว่ามีวัตถุดิบอะไรที่เราจะทำบ้างค่ะ
เอาสายน้องพลอยไม่พูดเหรออ๋ออันนี้สัมภาษณ์อยู่นะ
ใช่
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรนะคะปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะ เราต้องมี
ปลาหมึกค่ะ
ปลาหมึกค่ะ
แล้วก็มีหัวหอมค่ะ
มีอะไร
มีพริก
แล้วนี่คะ
อันนี้เหรอคะ
อันนี้ต้นหอมค่ะ
ผักกาดค่ะ ต้นหอมแล้วก็จะต้องมีพริกด้วยนะคะ
อันนี้พริกอะไรคะ
พริกแดง
พริกชี้ฟ้าแดง
หนูกินไม่ได้
อร่อยไหมล่ะ แล้วนี่อะไร
อันนี้นะคะจะเป็นกระเทียมสับค่ะ
กระเทียมสับ
อันนี้ก็จะเป็นไข่แดง
นี่อะไร ไข่เป็ด
ไข่เป็ดนะคะ
ไข่เค็ม
ไข่เค็ม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกบนะคะ
Oh my god!
น้าทรายได้ทำการเลี้ยงกบด้วยค่ะ
กบด้วยวะ
ตามน้องพลอยมาเลยค่ะ ระวังนะ
อะไร
นี่
ทำไม ก็
เอานี้ออกก่อน
ก็ออกมาผัดไข่เลยสิ
จริงเหรอ เดี๋ยวเราจะมาช่วยน้าทรายเตรียมของนะคะนี่
เดี๋ยวอันนี้เราต้องแยกก่อนเนาะ
ค่ะ
แยกไข่ขาวกับไข่แดงออกก่อนเนาะ
ค่ะ เราก็ต้องเอาเนื้อข้างในของมันตักออกมานะคะ
ใช่
หนูขอลองทำบ้างได้ไหม
เอาได้เอาหนูทำเอาหนูแยก
ต้องใช้ช้อนด้วย
ช่วยกัน
นั้นถ้าหนูทำไม่เป็นนะเสียลูกหมดเลยนะ
ถ้าหนูทำไม่เป็นเสียลูกหมดเลยนะ
แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นพริกกันนะคะ นี่เพิ่งทำวันแรกนะคะ ไม่รู้จะหั่นได้หรือเปล่า
นี่หั่นทางนี้หั่นนี้หั่นอย่างนี้ ตับ
หนูน่าจะหั่นได้นะ
ปึ๊บอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวเฉลียงเฉลียง เออ นี่
หนูหั่นเป็น
ต้องแบบนี้
ระวังมือด้วยนะคะ ถ้าเด็กทำต้องมีผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆค่ะแล้วใส่จับมือ
ได้ ปึ๊บโอเค
หนูน่าจะทำเองได้แล้วนะ
อีก ยังไม่ได้ เอาอีก พอ โอเคอันนี้ก็หั่นพริกเสร็จแล้วอะไรต่อคะ
ตอนนี้เราหั่นพริกเสร็จแล้วนะคะ หั่นหัวหอม ค่ะ
หั่นครึ่งก่อน ปึ๊บ นิ้วโป้งหนูออก ปึ๊บ โอเค
เราหั่นหัวหอมเสร็จแล้วนะคะ
หั่นอะไรเสร็จ
ต่อไปเราจะมาหั่น
หั่นต้นหอมกัน
อันนี้หลุดอะ
ไม่เป็นไรนี่ไง หั่นอีก ปึ๊บ นี่
หั่นมือขาด
ได้ สวย อีกนิดนึง ปึ๊บโอเค เสร็จแล้วเป็นอะไรคะ
ต่อไปเราจะหั่น
กุนช่าย
กุนช่าย เป็นขั้นตอนแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะคะ เป็นไข่เป็ดค่ะ
เรามาทำการแยกกันเลยนะคะ
ค่ะ
กินสดได้ไหมคะ
สดๆเหรอคะ
ใช่
น่าจะไม่ได้มั้งคะ ดีนะคะที่น้องพลอยใส่ถุงมือไว้ไม่งั้นเปื้อนค่ะ แต่ถ้าเปื้อนก็ใช้สบู่อันนี้ได้นะคะ สบู่นี้จะกลิ่นหอมมากเลยค่ะทำให้กลิ่นหายไปเลยค่ะ นี่นะคะจะเป็นไข่แดงค่ะ เราจะทำส่วนต่อไปนะคะ อันนี้คืออะไรคะน้าทราย
วัตถุดิบในการปรุงไข่แดงค่ะ
ใช่ค่ะ จะเป็นวัตถุดิบปรุงไข่นะคะ
อะไรบ้างพี่มิก
มีซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว
ต้องใส่น้ำอุ่นนะ แต่ว่าเราไม่เป็นไร
น้ำธรรมดาได้
เราใส่น้ำเปล่าถูกต้องค่ะ
จะมี
แนะนำ อันนี้
น้ำธรรมดาแล้วก็
ซีอิ๊วขาว
น้ำ ซีอิ๊วขาวสูตรตราเด็กค่ะ แล้วอันนี้จะเป็น
ซอส ฝาเหลืองไอ้ซอสฝาเขียว
ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ
อันนี้นะคะพริกเผา
อันนี้จะเป็นพริกเผานะคะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็น
อันนี้ค่ะ น้ำตาลทรายแดงค่ะ
น้ำตาลทรายแดงค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่น้ำอุ่นนะคะ จริงๆต้องเป็นน้ำอุ่นแต่นี่เราใช้ทำน้ำธรรมดา
ใส่นิดหน่อยใส่ลงไป แล้วเราก็ใส่ ซอสอันนี้
ซีอิ๊วขาวตาเด็ก
หนึ่งช้อน
อันนี้โฆษณาไม่ได้เข้านะ บอกเขาด้วย
พอ อันนี้ด้วยค่ะ
นี่ยังไงวะ
ใช่ใส่ได้แต่ว่าตอนปรุงเราจะปรุงแค่ไข่แดง
อ๋อ
พอเดี๋ยวเค็ม อันนี้1ช้อนโต๊ะ
1ช้อนโต๊ะนะคะ
น้ำตาลทรายแดงนะคะ
ค่ะน้ำตาลทรายแดง1ช้อนโต๊ะค่ะ
พอ
อันนี้จะเป็นพริกเผานะคะ
จะเผ็ดไหมครับ
ไม่เผ็ดค่ะ
ไม่เผ็ดค่ะ
ใส่น้ำด้วยหน่อยก็ดี จะได้มันๆน้ำก็ไม่มี
อ้าวน้ำไม่ออก
<laughs> หนูบดให้มันเข้ากัน
อันนี้คือขั้นตอนอะไรครับ
ขั้นตอนบดค่ะ
ขยำ ขยำให้เข้ากัน
ขั้น ใช่ค่ะ โอ้ย ได้กลิ่นหอมๆแล้วนะคะทุกคน
รู้สึกถึงความ อร่อย
หอมหวน อย่าเพิ่งพูดค่ะ
อ๋อ
มันยังไม่ถึงนะคะ
แม่ครัวโบบะนะ เอาอีกขยำอีก ให้มันอันนี้เลยหนูให้มันเข้ากันเลย เคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่ไหนน้องพลอย
อยู่ที่ใจ
Oh my god.
ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ
ไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ อยู่ที่ขี้มือเหรอ
<laughs> น่าจะได้แล้วนะคะ
ได้ยัง
น่าจะได้แล้วค่ะ
โอเคไหมพอดีนะ ถือ
สวัสดีนะพี่น้องประชาชน
เฮ้ย อะไรอะเราอะอะไรอะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอน ทำอาหารนะคะผัดอาหารค่ะ
ผัดนะคะ
เดี๋ยวใส่น้ำมันก่อนค่ะ
ใช่ค่ะใส่น้ำมันนี่หน่อย
แน่คนนี้ก็อะไร
ปึ๊บ
ใส่กระเทียมนะคะ
ค่ะ นั่นแหละ โอเคผัดอ่ะให้มันเข้ากัน
กลิ่นแล้วหอมหอม
หอมไหม
เริ่มหอมนะคะทุกคน
นี่ หอมมากไหมคะ
หอมค่ะ
หอมได้ที่หรือยังคะคุณพลอย
ยังค่ะเราต้องผัดอีก
ได้ยังคะ
น่าจะได้แล้วนะคะ
หอมได้ที่ยังคะ
หอมได้ที่ค่ะ
ทีนี้เราเอาหอมหัวใหญ่ผัดลงค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาช่วย ปึ๊บ ปึ๊บ
ค่ะ
โอเค ผัดไปเลยค่ะ
ค่ะ
นี่ก็ผัดหอมหัวใหญ่ให้มันเข้าที่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่น้องๆต้องระวังด้วยนะคะเดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นเข้าหน้าเข้าตาต้องให้ผู้ปกครองอยู่ใกล้ๆนะคะ
ใช่ค่ะ หอมยังคะหอมแล้วนะ
แป๊บนึงค่ะยัง ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ
อ้าวทีนี้
ต่อไปก็จะเป็นส่วนใส่หมึกนะคะ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ้าไม่มีปลาหมึกนี่คือไม่ได้นะคะ
โอเคเทเลยนะ
เทเลย
ว้าว
ว้าว
เดี๋ยวต้องผัดปลาหมึกให้สุกก่อนนะ
นะคะแต่ถ้าน้ำมันกระเด็นใส่ตรงนี้ค่ะมันจะไม่เจ็บนะคะเพราะว่ามันจะเหมือนมดกัดนิดเดียวค่ะ เติมผักหน่อยเติมผักหน่อย
เอานี่ลง
เดี๋ยวเราจะใส่ผักนะคะ
อย่าเพิ่งนี่พริก
พริกนะคะ เทพริกออกมาได้ไหม
ใส่พริกลงไป ผัดให้เข้ากัน
ค่ะ ให้
ผัดให้ปลาหมึกสุก
ทำ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวปลาหมึกสุกเราก็จะเอาไข่ขาวลง ยัง
เดี๋ยวเราจะกลับด้านนะคะด้วยการตัก น่าจะได้แล้วนะคะ
ยังรออีกนิดนึง โอ้ระวังระวัง
นี่เรากลับด้านนะคะจะได้สุกไว อันนี้นะสายจะปรับ
รอให้มันเดือด
ค่ะ
รอให้มันเดือดนิดนึง
แล้วก็รอให้มันเดือดนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวไปอาบน้ำกันทั้งคู่เลยนะคะ
ฮะจริงเหรอขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการใส่ไข่ขาวลงค่ะ
เลยโอเค
ชึบ
คนให้มันเข้ากัน
คนให้มันเข้ากันนะคะ พยายามเท่าที่ได้แล้วนะ
ได้แล้วคนให้มันเข้ากัน
คนให้มันเข้ากันค่ะ
อร่อย ต้องอร่อย
เติมน้ำนะคะนี่อันนี้ไข่แดง ไข่แดงอยู่ตรงนี้
ได้
ปลาหมึกน่าจะได้ที่แล้วนะคะ
ถ้าปลาหมึกได้ที่แล้ว
ต่อไปก็ใส่ส่วนผสมที่เราทำค่ะ
อันนี้ก็สิ่งสำคัญถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปึ๊บ แป๊บนึงนะ
ไม่น้ำมันเยอะอย่างนี้วะ
ใช่น้ำมันเยอะจัง
น้ำปลาหมึกมันข้นหรือเปล่า
เดี๋ยว ขอตัวไปล้างมือแป๊บได้ไหมคะ ขอตัวไปล้างมือแป๊บนะคะ
ได้แล้วหนูคน ให้เข้ากันนะคะ เข้ากันยัง คนเข้ากันแล้ว
คนเข้ากันแล้วส่วนสุดท้ายนะคะก็ใส่ผักค่ะ
ค่ะ ปึ๊บ
อุ๊ยขอโทษทีนะทรายหนูทำไม่ได้
คน
น่ากินมากเลยค่ะหอม
ตักโชว์สักหน่อยสินี่เอาตักแล้วก็ยื่นขึ้นมากล้องสิ น่ากินไหมคะทุกคน
น่ากินไหมคะทุกคน
ฝีมือใครคะ
ฝีมือน้องพลอยกับกวนสายค่ะใครอยากจะลองทำก็ทำได้นะคะ นี่
เพราะมันอะไรนะ
เพราะมันอร่อย
อ๋อ
เรายังรับรองไม่ได้ค่ะว่ามันอร่อยหรือเปล่า
<laughs> ต้องอร่อยกี่ดาวให้กี่ดาวคะ
ยังไม่รู้ให้กรรมการ
อ้าวเสร็จแล้วปิดแก๊ส
เสร็จแล้วนะคะ
ทีนี้เราจะตักเสิร์ฟนะ หอมกรุ่นจากเตา
ค่ะ
โอเค รสค่ะรส หอมหอมหอม
หอมค่ะ
ยั่ว
นี่ค่ะ
ยั่วนะ
ยั่ว
หมายถึงคนทำมาโอ้โห โอเค
เดี๋ยวใส่อีกใส่อีก
ใส่อีกนิดนึงโอเค
เดี๋ยวแป๊บนึงอีกนิดหน่อย มันไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่เลย
ได้แล้วได้แล้วโอเค
โอเคค่ะ
จัดให้ อ่ะ
แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะปลาหมึกผัดไข่เค็มค่ะนี่ค่ะน่ากินไหมคะ
หอมกรุ่นจากเตาหอมไหมหอมไหมดูท่าหอมสิหอม
หอม มันไม่ใช่ยาดมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเสิร์ฟกันนะคะ
ได้
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามน้องพลอยด้วยนะคะ